สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกระบวนการเกิดหินนะคะ หินคือของแข็งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ประกอบด้วยแร่ตั้งแต่หนึ่งชนิดขึ้นไป นักธรณีวิทยาจำแนกหินแต่ละชนิด โดยใช้ลักษณะการเกิดหินเป็นเกณฑ์แบ่งออกเป็นสามประเภท หนึ่ง หินอัคนี สอง หินตะกอน และ สาม หินแปร กระบวนการเกิดหินอัคนี หินอัคนีแบ่งออกเป็นสองประเภท หินอัคนีประเภทที่หนึ่ง คือหินอัคนีที่เย็นตัวใต้เปลือกโลก เกิดจากแมกมาหรือหินหนืด ดันตัวขึ้นมาอยู่บริเวณใต้เปลือกโลก ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า แมกมาจะเย็นตัวลงอย่างช้าๆ ทำให้กลายเป็นหิน เราเรียกหินกลุ่มนี้ว่า หินอัคนีแทรกซ้อน หรือหินอัคนีระดับลึก ตัวอย่างหินอัคนีแทรกซ้อน หินแกรนิต ผลึกขนาดใหญ่ เนื้อหยาบ แวววาว สวยงาม ทนทาน หินแกรโบ มีเนื้อหยาบถึงละเอียด แต่มีความละเอียดกว่าหินแกรนิต หินไดออไรต์ มีผลึกหยาบ มีสีเขียวเข้มถึงดำ กระบวนการเกิดหินอัคนีประเภทที่สอง หินอัคนีที่แข็งตัวบนเปลือกโลก เกิดจากการประทุของภูเขาไฟ ทำให้แมกมาหรือหินหนืดพุ่งขึ้นมาอยู่บนผิวโลก เรียกว่าลาวา เมื่อลาวาเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว จึงทำให้กลายเป็นหิน เรียกหินกลุ่มนี้ว่า หินอัคนีพุ หรือหินภูเขาไฟ ตัวอย่างหินอัคนีพุ หินสคอเรีย มีเนื้อแข็ง ไม่ทนทาน มีรูพรุน ลอยน้ำได้ หินแอนดีไซต์ มีเนื้อละเอียดมาก มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น หินบะซอลต์ มีผลึกขนาดเล็ก ทนทาน มีรูพรุน สีคล้ำ ไม่แวววาว ตัวอย่างหินอัคนีพุ หินพัมมิส มีเนื้อหินแข็งและสาก มีรูพรุนลอยน้ำได้ หินไรโอไลต์ มีเนื้อละเอียดมาก หินออบซิเดียน มีผลึกขนาดเล็ก ทนทาน มีรูพรุน สีคล้ำไม่แวววาว กระบวนการเกิดหินตะกอน หินตะกอนเกิดจากการทับถมของเศษหิน ที่ผุพังมาจากหิน ซากสิ่งมีชีวิต โคลน ดิน ทราย หรือสารอื่นๆ ที่สึกกร่อน แล้วถูกพัดพา ไปสะสมในท้องทะเล หรือแอ่งเปลือกโลกเป็นเวลานาน ทำให้ตะกอนถูกบีบอัด กดทับ และเกิดการเชื่อมประสานเม็ดตะกอน หรือเกิดการตกผลึก ทำให้กลายเป็นหิน ตัวอย่างหินตะกอน หินทราย มีเนื้อหยาบ แข็ง และมักพบซากฟอสซิลปนอยู่ หินปูน มีเนื้อละเอียด หินปูนบางก้อนมีซากสัตว์ผสมอยู่ในเนื้อหิน หินกรวดมน มีเนื้อหยาบ บางก้อนมีลักษณะกลมมน หินดินดาน มีเนื้อละเอียด กระเทาะเป็นแผ่นได้ง่าย หินศิลาแลง มีเนื้อแข็ง มีสีน้ำตาล มีรูพรุน กระบวนการเกิดหินแปร หินแปรเกิดจากการแปรสภาพของหินอัคนี หินตะกอน หรือหินแปร จากความร้อนและความดันภายในโลก โดยมีกระบวนการทางเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง ตัวอย่างหินแปร หินแกรนิต หินกรวด เมื่อได้รับความร้อนและความดัน จะแปรสภาพเป็นหินไนท์ มีเนื้อหยาบและละเอียด แข็งทนทาน เป็นริ้วขนาน หินดินดาน เมื่อได้รับความร้อนและความดัน จะแปรสภาพเป็นหินชนวน มีเนื้อแน่น ผิวเรียบ มีริ้วขนาน หินปูน เมื่อได้รับความร้อนและความดัน จะแปรสภาพเป็นหินอ่อน มีเนื้อหยาบและละเอียด ไม่เป็นริ้วขนาน หินแกรนิตและหินดินดานเมื่อได้รับความร้อนและความดัน จะแปรสภาพเป็นหินชีส มีเนื้อหยาบ ผิวขรุขระ มีรอยขนาน ตัวอย่างหินแปร หินชนวน เมื่อได้รับความร้อนและความดัน จะแปรสภาพเป็นหินฟิลไรต์ มีเนื้อหยาบ ผิวนวล มีรอยขนานคดโค้ง เราก็เรียนจบกันไปแล้วนะคะสำหรับกระบวนการเกิดหิน ต่อไปนะคะเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัด ซึ่งมีอยู่สามใบงานด้วยกันซึ่งใบงานทั้งสามใบเดี๋ยวครูจะส่งเป็นใบงานแบบออนไลน์นะคะให้นักเรียนในในกลุ่มไลน์ นะคะนักเรียนสามารถทำ แล้วส่งครูได้เลย นะคะเดี๋ยวครูจะอธิบาย การทำใบงาน ส่งไปให้ในไลน์อีกหนึ่งครั้งนะคะ นะคะในใบงานนักเรียนจะต้องนำนะคะ ชื่อหินที่อยู่ด้านล่างเนี่ย มาใส่ให้ตรงกับคุณสมบัติของหินในตาราง นะคะซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน สองใบงานนะคะก็คือหินอัคนี และ หินตะกอนนะคะ สำหรับใบงานสุดท้ายนะคะใบงานที่สาม ให้นักเรียนนำอักษรทางด้านขวามือนะคะ มาเติมให้สัมพันธ์กับ ข้อความทางด้านซ้ายมือนะคะใบงานทั้งสามใบงาน เดี๋ยวครูจะส่งให้นักเรียนทางไลน์นะคะนักเรียนสามารถทำใบงานออนไลน์แล้วส่ง แล้วส่งกลับมาคืนครูได้เลย นะคะ สำหรับ การเรียนในวันนี้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถย้อนดู ได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็ขอให้นักเรียนนะคะทำ ใบงานทั้งสามใบงาน นะคะให้ถูกต้องสมบูรณ์นะคะเพราะว่าคะแนน ของทั้งสามใบงานคุณครูจะต้องเก็บคะแนน นะคะนักเรียนสามารถย้อนดูได้ตลอดเวลา นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบ บทเรียนกระบวนการเกิดหินไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ